เฮ็ดหยังวะติกำลังเอือบปลาค่ะ ก็มี เห็นบ่นี่
ว่าหมูเสียจ้ะ
เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ขออนุญาตหลายๆเด้อค่ะ เพราะว่ามือเปื้อนตอนนี้เฮ็ดหยังวะติกำลังเอือบปลาค่ะ ก็มี เห็นบ่นี่
ว่าหมูเสียจ้ะ
เนาะ เป็นอันปลาหักกล้วยค่ะ เอาไปตากแดดเดียวแล้วก็เอามาทอด อร่อยมาก เห็นอยู่ผู้เดียวเห็นบ่ <laughs> เดี๋ยว ประพัด <laughs> นี่ไง มันสิเป็นตัวเรียวๆคล้ายๆปลารดค่ะ แต่ว่าบ่แม่นเด้อ เว้อ อย่าด่ามาเล็บเด้อ <laughs> วัตถุดิบก็มี
โอ้มันได้กิน
อันนี้เป็น นี่เป็นปลา เหรียญอยู่นี่ล่ะเน่าค่าพอดี อันนี้เป็นปลาหมูทอดค่ะ ปลาหมู เออ มันเหมือนปลาหมู ปลาหมูทอด มันค่ะ มัน อันนี้อยู่ในนี้ส่วนมากก็จะเป็นปลาหักกล้วยค่ะ อันนี้ปลาหมู อันนี้ นี่ โอ้ อันนี้ปลาอีหยังฮึปลาสุทง นี่ปลาหมูทอดสิเป็นแบบนี้จ้ะ โอ้ยบ่แม่นปลาหักกล้วย <laughs> ปลาพัดว่าโว้ว่าซั่น <laughs> ปลาพัด
ตัวใหญ่มัน
บ่เห็น
ถอดโอ้อยู่หันตัว
อันนี้ปลาหมูทอด
อืม
ไปกับมือเลยได้เนี่ย อยากบอกว่ากับมือเลยไปสิปลาโลด เดี๋ยวสิถอดลองเบิงซิมเบิงว่ามันเค็มบ่ เพราะว่าถ้าเอือปลาส่วนมากจะเค็ม อันนี้เป็นปลาปีกไก่ค่ะ ปลาปีกไก่ ปลาปีกไก่จะคล้ายๆปลาเสื่อมปลานางแต่ว่าเพิ่นสิโตน้อย <laughs> ใส่ละเบิดละล่ะ มันเป็นเศร้าเหรียญอยู่บ้านนี้ <laughs>
เดี๋ยวอุ่นเขาจังทอด
เศร้าเหรียญอยู่ประพัดเอ้ยเน่าค่ามือครับ อันนี้ปลาหากล้วยค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เอาปลาหากล้วยมาให้เบิงบางอาจภาษาทางอื่นอาจสิบ่เอิ้นบ่คือกัน แต่ว่านี่ก็เป็นปลารดปลารดค่ะปลารดทางอำนาจเอิ้นนี่ปลาหากล้วยนี่เนี่ยทางอำนาจเอิ้นปลาหากล้วยค่ะ ลักษณะมันคือหากกล้วยเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าหากกล้วย รากกล้วยนั่นเอง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลีลาวดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ตอนนี้อยู่เฮือนประพัดค่ะนี่ มาเล่นอยู่เฮือนประพัด แล้วก็อาศัยครัวประพัด <laughs> เอายองครัวประพัดจนว่าหมุน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย